และตอนนี้เราอยู่กันที่คอนโด เปิดแบบบูมทาริสเลยวันนี้ <laughs> ตอนเนี้ยเราอยู่กันที่คอนโดหน่องแม็กเท้าความก่อนว่า EP แม็กพัดเขามาเปิดห้องหน่องแม็กกัน เพราะว่าตอนที่พี่พัดเขาไปเปิดห้องหน่องแม็กอะมันเป็นห้องที่เป็นห้องเปล่า ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ยังไม่มีอะไร วันนี้นะครับเรามีแผนอู้งาน ซึ่งเป็นปาร์ตี้อู้งาน เพื่อฉลองที่เราได้มาอู้งานกันอีกสักครั้งหนึ่งเฮ้ย อู้งานในอู้งานในอู้งาน ฟังขึ้นปะสรุปพี่โค้ดดูอยู่โดนเลยจ้าทั้งคู่ พูดแล้วก็โทรตามหน่องแม็กให้มารับเราก่อน ฮัลโหลพี่แม็ก พี่แม็กครับ ตอนนี้เจอยู่ที่คอนโดพี่แม็กแล้วครับ ช่วยมารับเจหน่อยได้ไหม โอเค เราอยู่ที่สระน้ำนะ โอเคครับ โอเคครับ จังหวะที่รอหน่องแม็กมาขอรีวิวคอนโดเป็นแบบบูมทาริสก่อนพี่บูมทาริส นี่นะครับคือสระว่ายน้ำของคอนโดนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าวัดแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ
100 คนโอบ
100 คนโอบ เขาวัดไซส์เป็นเมตร แต่เราประมาณ100 คนโอบได้ โอ้เอาจริงป่ะดีอย่างเดียวคือสูทตอนนี้ที่ใส่อยู่ เล่าก่อนว่า ห้องพี่แม็กอะมาใหม่ตอนที่พี่พัดมา ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใช่ปะ
ไม่มีอะไรเลยห้องเปล่าๆโล่งๆเลย
อ่ะแล้วพี่พัดให้อะไรพี่ทำก็
พี่พัดให้เทียน
ให้เทียนหอม
ที่จุดแล้วหอมหอมในห้อง
แต่ว่าของที่พี่พัดให้พี่อะของชิ้นเล็กมาก
จริงเหรอ
ที่ผมเตรียมมาให้พี่อะชิ้นใหญ่กว่า
แต่สำหรับพี่พัดนี่พี่ว่าถือว่าดีแล้วนะ
ยังดีไม่พอ
จริงเหรอ
ใช่ เปิดตัวของสิ่งนั้นเลยดีกว่า
ได้
นี่
มึงเอาอะไรเนี่ย
ผมปลูกเสกเรียบร้อย
จริงเหรอ
มีในนี้มีเรียกว่ามีน้องอยู่ในนี้แล้ว พี่แม็กเอาไปตั้งชื่อได้เลย เนี่ยพี่แม็กตั้งชื่อก่อนน้องชื่ออะไรดี
จริงเหรอ น้องอะไรเดี๋ยว
น้องพายุเหรอ
น้องพายุ
น้องพายุเหรอ
เฮ้ยน้องพายุก็ดีนะ
น้องพายุ
ยุครับคุ้มครองพี่ด้วยครับ
เอ้ย
ไปพี่ว่าเดี๋ยวพี่พาเจขึ้นไปนั่งบนห้องเดี๋ยวเพราะตรงนี้มันไม่ค่อยสบายพี่อยู่เพนท์เฮาส์จะได้แบบนั่งสบายๆเคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
อ๋อโอเคแต่เพนท์เฮาส์นี่เคลียร์เด็กออกแล้วนะ โอเคผมเข้าได้แล้วเนาะ โอเคได้อ่ะพี่ของทำบุญบ้าน
ขอบคุณครับ
ไปต้องว่ายน้ำไปปะเนี่ย
ไม่ต้องทางนี้เดินได้เจ
โอเคได้นะ แหม
ไปเจ เชิญเชิญเชิญ
อ้าว
เพนท์เฮาส์พี่เชิญเลย
พี่แม็กแล้วเข้ามาได้ไงเนี่ยพวกตากล้องเนี่ยทำไมเขาเข้ามาได้ก่อนเราอ่ะ
ไอเจมันคือรายการ พี่เซ็ตไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ พี่แม็กแล้วเอาน้องพายุไว้ไหนดีครับเนี่ย
กูแอบทิ้งแล้วมึงยังจะหยิบตรงนี้เหรอกูทิ้งตะเกียกูทิ้งไปแล้ว
อ้าว ผม ก็คิดว่าพี่แม็กลืมไม่ได้ลืมเหรอ
ทิ้ง
ตั้งใจทิ้งไว้เหรอ
เลยกูทิ้งเลย
ไว้ไหน
อ้าว ไว้มุมนี้เลยก็ได้อะไหนๆก็มาแล้ว
ไปเลย
พี่ได้โปรโมทเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง
อันนี้คือมุมอะไรอ่ะ
นี่มุม stream พี่จะ stream เกมเร็วๆนี้
พี่กำลังจะมีช่องทางการ stream เกมเหรอครับเนี่ย
ใช่เนี่ยพี่จะเป็นนัก cast เกมเมื่อก่อนพี่เป็นตัวแทนประเทศไทยได้แชมป์แล้วแบบแก่แล้วก็ลองมาเล่นดู
ได้งั้นผมวางน้องไว้ให้เล่นกับพี่เลย
วางไกลๆได้ไหม
ไม่ได้พี่แม็กแล้วเดี๋ยวมุมนี้จะมีอะไรมาเติมอีกป่ะให้มันเต็มหรือว่าพอแล้วอันนี้โอเคแล้ว
พี่คิดว่าพอแล้ว
จังมากเพราะว่าผมไม่เคยไปห้องนอนหรือว่าบ้านของนัก cast เกมเลยนะเพิ่งรู้ว่าหูฉากเซตเขาจริงจังขนาดนี้เลยนะ
จริงๆมันต้องเป็นห้องด้วยจริงมันต้องทำเป็นห้องกั้นเสียงเพราะว่าเสียงมั้นดัง
โอ ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่แต่อนาคต
อันนี้ก็คือมุมห้องรับแขกของพี่แม็ก
ได้ครับ
ไม่มีห้องรับแขกเข้ามาเป็นห้อง cast เกมเลย
ห้อง cast เกม
โอเคไปดูมุมต่อไปดีกว่า
ไป ไป
ขอต่อเลยกับห้องนอนพี่แม็ก
ไอ้เชี่ยนี่คือ
เขาเรียกว่าห้องเชือดของราชสีห์
room tour จริงๆไม่มีอะไรเลยคือพี่ห้องพี่เพิ่งมาอยู่ได้ประมาณ5
เดี๋ยว
วันก็แบบเอาที่สำคัญอยู่
ออกมาก่อน
ไม่แล้ว5 วันนี่คือหุงข้าวกินบนเตียงเหรอ
อุ้ยไม่ได้ข้าวนี่ขาดไม่ได้
เฮ้ย
อ๋อ
แล้วไม่มีหมอ
หมอ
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 ไม่มี
ทำไมมีหมอหุงข้าวในห้องนอนนะ
คนที่ไหนอะ
ทำไมมีหม้อหุงข้าวในห้องนอนเนี่ยพี่แม็ก
ก็สมมุติว่า
อ่ะ
ตื่นมาจังหวะเราตื่นมาหนึ่งคือเจจะหาอะไรโทรศัพท์ถูกปะ
โทรศัพท์
ดูงานดูนู่นดูนี่พี่ตื่นมาพี่คว้าหม้อหุงข้าวเสียบปลั๊กก่อน
ใช่ อ๋อ
ต้องหุงข้าวก่อนไม่นั้นเดี๋ยวเที่ยงไม่มีกิน้
แล วข้าวก็คือซาวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ตาไว้แล้วเรียบร้อยตื่นมาเสียบปลั๊ก
อ๋อก็คือใส่ อู้ลึกซึ้งลึกซึ้ง
เอาไปไง ไม่มีแบบอุ้ยลืมหุงข้าวอะไรอย่างงี้
ลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้ง
ไม่มีลืม
มีซ่อนใครปะเนี่ยมีซ่อนใครปะเนี่ย
ไม่มีเป็นตู้เสื้อผ้าธรรมดาเลย ที่แยกนี่คือไม่ใช่เสื้อผ้านี่
ข้างบนคืออะไร
เสื้อผ้าอินเดีย โรมาเนียฟินแลนด์ฝรั่งเศส
เย้เค
นี่คือแยกนะครับแยกประเทศนะฮะ
หรอแยกทำไมอ่ะ
ใช่ ส่วนข้างล่างเป็นไทยก็เราจะได้รู้วันนี้เราแต่งแบบ
โอกาสอะไร อ๋อ
โรมาเนียฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทั้งตัวคือไม่มีกางเกงขายาวเลยนะ
ฟินแลนด์
มีแต่ขาสั้น ใครฮัทเชยวะสัส
เฮ้ย
ไก่ฮัทเชยอยู่ข้างใน
เฮ้ย เฮ้ย
ใครฮะใช่วะ
มีเสียงฮัทเชย อยู่ดีก็มีเสียงฮัทเชยมาจากห้องน้ำนะครับมาดูดีกว่า
อ่ะลองเปิดดูลองเปิดดูลองเปิดดู
มาดูดีกว่า
เฮ้ย
มีกล้องด้วย
แล้วไม่มีกล้องอีกเนี่ยสามคนนี้ใครสเปคสุดเนี่ย
เอาจริงเหรอ พี่เพื่อนอะ
พี่เพื่อน
พี่เพื่อนกลับบ้านไปก่อนเลย แต่พอกูเรียกพี่เพื่อนทำเป็นหันตูดให้กูด้วยนะ หันตูดสู้ด้วยนะ หันตูดสู้
แล้วเข้ามาทำอะไรในห้องน้ำกันเนี่ยเอาจริงป่ะเหมือนรายการตีท้ายครัวขึ้นมาตอนเนี้ยมีนู่นมีนี่ซ่อน ห้องน้ำพี่แม็กอะสะอาดเกินจริงมาก บ่งบอกถึงการที่ไม่เคยอาบน้ำมาก่อน
ใช่พี่ไม่ค่อยอาบ
ในห้องเนี้ย
พื้นแห้งจัดเลย
พี่แม็กครับไหนๆแล้วอะเมื่อกี้คนในออฟฟิศอะเรามากันเยอะแยะเลยนะ
อืม
แล้วเมื่อกี้ผมพูดเปิดรายการไปแล้วจะปาร์ตี้อู้งานในคอนโดหน่องซึ่งหน่องยังไม่เคยมีใครมาปาร์ตี้ในคอนโดตัวเองฮะในห้องตัวเองอะ
ไม่ได้เจ4 โมงพี่ต้องทำงาน
แค่พี่หยิบนาฬิกาขึ้นมาแล้วบอกนี่4 โมงก็ดูไม่ดีแล้วพี่ก็เนี่ยผมมาบอกว่าผมมาช่วยพี่แม็กขนของแล้ว เราก็ปาร์ตี้ยาวกันไปเลยเนี่ย
พี่อังพี่เพื่อนพี่น้องเมเปิลมา
เอาเป็นว่าพี่ซื่อบื้อพี่ไม่รู้เรื่องตามเจแล้วกันตามเจเจเอาอะไรเอาเลยสั่งอะไรกินกันวะเจ
พี่แม็กไม่ใช่ปัญหาครับเพราะตอนเนี้ยโค้กครับ เขาจัด Food Fest บนแอปพลิเคชัน Food Panda พี่ที่รวบรวมร้านอาหารมากกว่า 3,000 ล้านเลยนะพี่แม็กมาจัด combo set ครับราคาพิเศษให้ได้เลือกอีกด้วยนะพี่แม็ก
แล้วมีอาหารอะไรบ้าง
อาหารนะครับผมบอกเลยว่ามีให้เลือกหลากหลายมากมายพี่แม็กทั้งอาหารไทยญี่ปุ่นเกาหลีอิตาเลียนเม็กซิกันและนี่พี่ชอบเลยอาหารอินเดีย มาครบอินเดียนี่ถนัดไหม
แต่เคยถนัดแต่หลังๆพี่ถนัดเกาหลีแล้ว
เฮ้ย
ตั้งแต่ถ่ายคลิปกับน้องฮาน่าพี่ถนัดหลังจากคลิปนั้นคือเขาขอไลน์พี่มานะแต่ว่าพี่ไม่เอา
ขอไลน์มาจีบ
ขอไลน์มาทวงเงินนะไม่ได้ให้เงินเขาจ้างเขามา
ทำไมไม่จ่ายเงินเขาล่ะ สั่งเมนูอะไรบ้างดีครับร้านไหนบ้างดี
สั่งได้กี่เมนูวันนี้ใครเลี้ยง
เจเลี้ยงเพราะเจเป็นคนดำเนินเรื่อง
พี่แม็กครับการทำบุญห้องหรือทำบุญบ้าน มีงานไหนเจ้าบ้านไม่เลี้ยงบ้างครับ
เนี่ยพี่เลี้ยงค่าไฟค่าน้ำห้องละ เจเลี้ยงค่าข้าว
อีกนิดนึงพี่แม็กถือซะว่านานๆน้องจะมาห้องดี
มึงกินกันเยอะปะ
ไม่เยอะคนละร้าน
เปลี่ยนพี่เพื่อนเอาคนอื่นมาแทน พี่กดทะลุกระเป๋าตังค์ว่ะ
พี่เพื่อนเรากินน้อย
โอเคโอเคไป ใครกินอะไรสั่งเลยแต่ตะกี้เจบอกแล้วนี่ว่าสั่งมันมีหลายประเทศเลยนี่
มีอาหารหลายสัญชาติไม่ได้มาส่งจากหลายประเทศนะ
อ๋อหลายสัญชาติ
หลายสัญชาติหลายสัญชาติไปเลยแอป Food Panda
ฉันเลือกอาหารไทยแล้ว
ไปใครอยากทานอาหารประเภทไหนบ้างครับ
ญี่ปุ่น
เฮ้ย
เฮ้ย
เรามาสายเจแปนเหรอ
เช้าเช้าสุดสี
ภาษาญี่ปุ่นนะเนี่ย
ไหนภาษาญี่ปุ่นสักหนึ่งคำสิ
โอมากาเสะ
โอมาคาเกะวะเนี่ย
โอมาสกิ
สั่งซูชิเพื่อนละ
โอเค
น้องมอสรับประทานอะไรดีครับ
ผมกินไก่ทอดเกาหลีแล้วกันกินแบบง่ายๆกินง่าย
เก่งอันนี้กินง่าย
เราสายเก้าเหมือนกันเลยนะ
เกาหลี
นายขอภาษาเกาหลีหนึ่งคำ
อโยเซโย
ได้เปล่าไปมอสอาหารเกาหลีไก่เกาหลีไปเลยนะไก่ทอดเกาหลี
พี่แม็ก
พี่แม็ก
พี่อาหารไทยแล้วกันลาบส้มตำไหมยำวุ้นเส้นอะไร
ได้ยำจีจีเพราะคนอื่นเขาไอ้นี่มาละ
ใช่
เติมความจี๊ดจ๊าดหน่อยส่วนผมเลยมาสายฝอผมไปอิตาเลียนเลย
พี่นึกว่าจะสั่งขนมจีบ
โอ้ยเพื่อน
ทำไมอ่ะสายฝอทำไมเป็นขนม
ไม่เราตาจีเราว่าจะสั่งขนมจีน
เอาจริงมากเหมือนมา
งานตรุษจีน
สั่งเลย พี่เข้ามาแล้วอ่ะ
พี่หมีเข้ามาห้องคุย
แต่สังเกตได้เลยนะ
ฉัน
ทุกอันที่เขามาให้อ่ะ
เฮ้ยเราสั่งโค้ก
จะมีโค้กแนบมาด้วย
มอสสั่ง
จัดเต็มมากจัดเต็มมาก
โอ้โหของเจน่ากินมาก
เฮ้ย กินได้ไหมเนี่ย
กิน
พิซซ่าใครสั่งอะไรมาอีกเร็วโชว์กันหน่อย
นี่
หอมมากอ่ะ
อาหารญี่ปุ่น
นี่ญี่ปุ่น
ไก่ทอดเกาหลี
เฮ้
นี
ย
่
นี่ของพี่มีแบบอีสานแล้วก็ยำ
นะ
ไอ้นี่คืออะไรน้ำตก
อ่านไทยๆ
น้ำตกหมู
อันนี้อะไรทอดมันกุ้งเหรอ
ทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้งแล้วก็ยำ
พี่แม็กครับผมขอเป็นทางด้านของโค้กรสชาติ original ครับ
ได้ครับพี่ให้เจก่อนเลยเพราะว่ายิ่งเวลาเรากินเลี้ยงฉลองอ่ะเจ
ครับพี่
โค้กเนี่ยเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลย
จริง
คือเรากินอะไรอ่ะกินอาหารอะไรอ่ะเรากินกับโค้กอร่อยหมด
จริง
จริงมัน
จริงครับ
จริงจริง
จะทำให้รสชาติอาหารอร่อยขึ้น
แล้วมันกินง่ายด้วยกินข้าวกินได้ข้าวได้เยอะเลยนะโค้กเนี่ยกินได้เยอะ
เออจริงพี่แม็กเพราะว่าเวลาแบบเราแบบร้อนๆกระหายกระหายแล้วเรามากินข้าวอ่ะแบบเช่นร้านส้มตำเนี่ยผมบอกเลยโค้กครับแบบ
เขาถามว่าโค้กกี่แก้วแม่งยกกันปุ๊บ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 ใช่ป่ะเวลาเราไปแบบร้านหมูกระทะร้านอะไรอ่ะ
จริง จริง หุย เสียงของความสดชื่น
โอ้ย
ตกใจนึกว่าฝนตกว่าไง
มันสดชื่นมากเจ
มาครับ
มา
การกินอาหาร
แด่ปาร์ตี้ของการอู้งานในวันนี้ใช่
โย่ไป
เอ๊ะพี่โค้ชเขาจะดูคลิปนี้ป่ะนะ
เขาไม่ค่อยเปิดเทป
เขาไม่ว่าง
ตอนนี้เริ่ม 5 โมงแล้ว
งานแกเยอะ
เราถ่ายไปเรื่อยๆจน2 ทุ่มแล้วโอ้เลิกงานพอดี
พอดี
เดี๋ยวมาแป๊บเดียวกินไปก่อนเลย
ไปไหน
ไปไหนอะ
นี่
เฮ้ย
ไอ้เจเอาใจลูกค้าหน่อยยังไงพอ
เฮ้ย
เราต้องสั่ง
ลูกค้ามาปุ๊บก็ใส่ปั๊บเลย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม อร่อย นี่อร่อยมาก เสร็จก็ต้องกินโค้กปลา
เฮ้ยป๋องสองแล้วเหรอ
เป็นไงเจเป็นไง พี่ขนลุกเลยเจให้เจ
เจให้เมื่อกี้
มันสดชื่นอ่ะ ทำไงได้อ่ะ ไปพี่เพื่อน
เอ้ย
เชียร์หน่อยครับ
ใช่
ทำไมเราเสียงเนี่ย
ทำไมมึงอายอย่างนั้นน่ะ
ขอดูความสดชื่นของน้องมอสหน่อยครับ เอ้ย ไปพี่แม็กก็นี่ก็กินอย่างเดียวเลยไม่สนใจความสดชื่นของคนอื่นเลย
กู enjoy มากตรงนี้อาหารแล้ว
ไปเราสดความสดชื่นของเราเป็นยังไง
ดูดัน
เบื่อเบื่อเบื่อ
เดี๋ยวเราเรียกทีมงานที่เหลือมากินด้วยดีกว่า
ทีมงาน
เดี๋ยวเราเลือกทีมงานคนอื่นมากินด้วยมาเข้าเลยพี่แม็กโม่มา
มา
น้ำหมีน้ำหมี
น้ำหมีน้ำหมี
ให้ส่งมาปาร์ตี้น้ำหมี
เอาเข้าเลย
นี่อร่อยไหมพี่แม็กโม่ แล้วเห็นอย่างนี้แล้วนะว่ามาปาร์ตี้กับน้องแม็กกันที่ห้องเนี่ยถ้าเกิดใครอยากไปปาร์ตี้แบบนี้ที่บ้านนะบอกเลยว่าตอนนี้เขามาพร้อมโปรโมชั่นครับซื้อครบ300 บาทนะจะได้รับ cashback 100 บาทสำหรับใช้ในครั้งถัดไปด้วยแล้วก็ยังมี flash deal ด้วยนะครับเฉพาะวันศุกร์ถึงอาทิตย์เท่านั้นนะเมื่อซื้อครบ300 บาทเนี่ยจะได้รับ cashback 150 บาทสำหรับใช้ในครั้งถัดไปเหมือนกัน
โอ้โหคุ้ม
เลิศอ่ะ
เนี่ยเผื่อใครไปปาร์ตี้ที่บ้านเนี่ยก็นำโปรโมชั่นนี้ไปใช้ได้เลยครับ
เอาจริงๆนะเจ
ครับผม
เราสามารถหาเรื่องฉลองได้ทุกเมื่อเลย คือไม่ต้องรอเทศกาลอะไรก็เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารถึงศุกร์เราก็ฉลองได้
จริง
ก็จริงว่ะ
และอย่าลืมสั่งอาหารจาก Food Fest by Coke ที่ Food Panda กันได้นะครับ
ยอดเยี่ยม
สั่งกันครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะเนี่ย นานๆทีจะมาอู้งานนอกสถานที่อย่างนี้นะแต่ว่าได้ที่อู้งานที่ใหม่เลยเนี่ยยอดเยี่ยมที่ปาร์ตี้ของคนในออฟฟิศเราก็คือห้องพี่เลย
ได้ครับ
โอเคตกลงปะ
ต้อนรับเพื่อนเสมอ
โอเค
แต่เอาโค้กมาด้วยนะ
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เราโชว์ความสดชื่นของแต่ละคนนะ น้าคนนี้ยังไม่ได้โชว์เลยนะ
น้ำหมีเหรอ
ให้น้าโชว์หน่อย
ไปให้น้ำหมีกินโค้กแบบสดชื่นส่งท้ายเข้าไป
เฮ้ย
หมีจริงหมีจริง
เสียงหมีสดชื่น
บ๊ายบาย